ทีนี้มาดูฝั่งลิเวอร์พูลบ้างนะคะก็มีเรื่องของข่าว
ครับ
โกนาเต้ นะคะคือโกนาเต้เองเนี่ยเรื่องของสัญญาก็ต้องบอกว่า ตามข่าวลิเวอร์พูลก็คือยังเจรจาอยู่
ครับ
นะคะซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่ามันก็มีข่าวมากมายที่ออกมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็รู้แค่ว่าเอเจนต์เขายังคุยกับลิเวอร์พูลอยู่เลยนะแต่ว่ายังไม่ได้มีการยื่นสัญญาอะไรมาขนาดนั้นนะคะ
นี่มาแนวเทรนด์เลยนะ
ใช่แล้วก็มีการสัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสก่อนเกมฝรั่งเศสเอาชนะอาเซอร์ไบจานเนี่ยก็คือโกนาเต้ก็บอกมันเป็นเรื่องยากแหละเราไม่สามารถพูดทุกอย่างได้เพราะว่ามีเรื่องต่างๆมากมายที่ถูกพูดถึงในสื่อไปแล้วบางเรื่องที่อ่านเสร็จเนี่ยผมก็รู้สึกอึดอัดใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดด้วยซ้ำเหมือนแบบอาจจะเห็นคอมเมนต์ที่แบบมาด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้ดูรายละเอียดก็คือ
อืม
มันทำให้ มันมีรอยร้าวเล็กๆแล้วกันกับแฟนบอลอยู่เหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่ายังเจรจากันอยู่สำหรับเรื่องของโคนาเต้แต่
อืม
คือ character โคนาเต้เขาก็ดูไม่ได้แบบ อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้อะอันนี้พูดในมุมของนี้นะไม่รู้ป๊อปรู้สึกหรือเปล่าเขาก็คงมันก็เลยทำให้แฟนลิเวอร์พูลอาจจะรู้สึกว่าไปก็ได้นะเล่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปเห็นคอมเมนต์อะไรประมาณนั้นแล้วอาจจะรู้สึกแบบ
<chuckles>
นิดนึงอ่ะก็เข้าใจได้
แต่ฟันไดดูชอบเขามากเลยนะ
อีบูมคนตลก เป็นคนแบบถ้าใครจำได้ตอนนั้นที่มีคอนเทนต์กางเกงช้างอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
คนแรกที่นายให้เอาไปใส่คืออีบูนะ
นี่หนาให้ไปใส่เลยเหรอ
ไม่ก็ตอนนั้นคือเราไม่ใช่นี่นะคือ
โอ้โหรีบหลุดมะเนี่ย
ไม่ได้หลุด
โอ้ย
ก็ตอนนั้นยังทำไอ้ของไทยแลนด์ที่คุณคือก็เหมือนไม่ใช่นี่นะให้ไปใส่คุณเจียให้เอาไปใส่
เหรอ อ้าวคึกคักคึกคักแล้ว
ไม่แต่นี่นะอยู่ตรงอาเดียนอยู่ตรงแก๊ง
อืม
มันผ่านไปแล้วไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ
โอเคปะจบไม่ใช่ว่าอวดอะไรเล่าให้ฟังว่า character เขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนเข้ากับเพื่อนได้นั่นตอนนั้นเพิ่งมาใหม่ๆเลยด้วยซ้ำ
อ่าฮะ อ่า
ก็จะเป็นคนถือกล้องถืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ เพื่อนรักอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย
อืม
โดย character เขาก็ไม่ได้ผูกพันแหละแต่ก็ไปก็ได้ไง
ฝรั่งเศส
ไปก็ได้อะไรอย่างงี้
ฝรั่งเศสกับมาดริดอันนี้ผมพูดในภาพรวมนะ แต่มันก็เป็นเคสเดิมเนอะที่ลิเวอร์พูลเจออีกแล้วเนอะ จะมกราคมแล้วนะ
ใช่อีกแล้ว นี่ไง
มันเหมือนกับปีที่แล้วเลยอ่ะ
เหมือนเลยแต่ทีนี้อ่ะสกายสปอร์ตรายงานนะคะว่าไรอันกาเบนเบิร์กนะคะใกล้ขยายสัญญากับลิเวอร์พูลไปแล้วซึ่งอันนี้จะเป็นสัญญายาวเซ็นยาวเลย 5-6 ปีเลยนะคะแล้วก็ตัว จิโร่ <laughs> ไรอันกาเบนเบิร์กเองก็น่าจะอยากเซ็นต่อตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างโซบอสไลก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ
อืม
สัญญาตรงนั้นแม็กลิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลิเวอร์พูลน่าจะทยอยคุยแล้วก็เซ็นต่อกันไปนะคะก็รายละเอียดสุดท้ายที่ขันหนบอกว่าคุยกันอยู่กับไรอันกาเบนเบิร์กก็คือเป็นเรื่องของระยะเวลาสัญญาเท่านั้นเอง
อืม
นะคะแล้วก็มีซาอุดิอาระเบียติดต่อมาด้วยนะแต่ตัวนักเตะเองไม่ได้อยากไปอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะคะ
อืม ตอนนี้ซาอุเปลี่ยนแนวครับจีบ เด็ก แบบจีบคนอายุน้อยแล้วอ่ะไม่เอาจีบแบบ
ใช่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  จีบดัง
พอรู้ว่า สตาร์30ก็ยังไม่ยอมมาแล้วไงเดี๋ยวนี้ เราไปจีบดาวรุ่งดีกว่าให้เงินเยอะๆ
ๆใช่ นะคะ
อืม